สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราก็จะขึ้นในเรื่องของสรุปประวัติศาสตร์4สมัยก็คือสมัยที่1คืออะไรคะ สมัยที่1คืออะไรคะ
กรุงศรีอยุธยา
อยุธยา สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี แล้วก็รัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด4สมัยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ประวัติและผลงานนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ในเรื่องของประวัติและผลงานนะคะของพระนะคะ ถ้าเป็นในสมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ดูนะคะ สมัยธนบุรีจะมีพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เป็นผู้สถาปนากรุงธนบุรี อันนี้คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อันนี้คือ ใครเอ่ย สุโขทัยคือใครคะ อยุธยาก็คือใคร ตั้งใจเรียนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาของสิมาก ต้องต่อสู้สูญเสียเลือดเนื้อเพื่อรักษาเอกราชและผืนแผ่นดินไทย ทำให้ไทยเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง
อันนี้
แก่อย่างนี้มีแวว
ส่วนในเรื่องของนะคะ
มันไม่หวานไปไหม เค็มๆไม่ว่า ไม่ชอบกินเค็ม
ส่วนในเรื่องของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะคะก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่5แห่งราชวงศ์จักรี อันนี้ก็คืออยู่ในยุครัตนโกสินทร์นะคะ ก่อนขึ้นเป็นกษัตริย์มีพระชนมายุเพียง15พรรษา แต่งตั้งสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาสิริสุริยวงศ์หรือช่วงนะคะ สมเด็จช่วงบุญนาคเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จนพระองค์เนี่ยจะมีพระชนพรรษาครบ 20 พรรษา และได้ขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2411 เป็นต้นนะคะ สมเด็จนะคะ สมเด็จของรัชกาลที่5นะคะก็คือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงมีพระปรีชาสามารถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลิกทาสนะคะ ทรงปลดความเป็นทาสให้กับปวงชนชาวไทย ซึ่งการเลิกทาสเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญในรัชกาลที่5ทำให้นะคะเราไม่มีทาสตั้งแต่รัชกาลที่5เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ อันนี้คือนะคะบทบาทนะคะบทบาทในการสร้างชาติไทยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่5พระปรีชาสามารถของพระองค์ทำให้ไทยสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ ทรงยกเลิกระบบไพร่และระบบทาส ทรงปฏิรูปการศึกษา ทรงทำให้สังคมไทยมีความก้าวหน้าเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศนั่นเองนะคะ อันนี้คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 4 ก็คือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2394 ถึง 2411 เป็นกษัตริย์องค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎ ขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะที่ยังประทับณพระราชวังเดิม ยังทรงศึกษาวิชาคหกรรม กับเจ้าพระยาศรีธรรมาธิราช รวมทั้งทรงฝึกการใช้อาวุธต่างๆ การลดภาษีอากร ลดหย่อนการยกเลิกการเก็บอากรตราดธงทำนุบำรุงวรรณคดี พุทธศาสนาเป็นอย่างดี ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง ทรงเป็นนักดาราศาสตร์ไทยนะคะ ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงนะคะ ได้อย่าง ราบเรียบจึงได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และอนุมัติให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งอยู่ในรัชกาล ที่ 4 ในกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ บทบาทในการสร้างชาติไทยของรัชกาลที่ 4 ก็คือ ทรงตั้งธรรมยุติกนิกาย ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเอเชียพระองค์แรกที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดี มีการทำสนธิสัญญาเบลริง ทรงเป็นผู้นำสังคมไทยเข้าสู่ความทันสมัย นะคะ ส่วนรัชกาลที่1นะคะเป็นผู้ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์แห่งราชวงศ์จักรีนะคะ ราชวงศ์จักรีเริ่มขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ก็คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่1นะคะ ทรงครองราชย์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2325 ถึง 2352 เป็นระยะเวลา 27 ปี เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 ขณะมีพระชนมพรรษาได้ 45 พรรษา และทรงย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรีมาอยู่ฝั่งพระนคร ด้วยเหตุผลด้านยุทธศาสตร์ และพระราชวังเดิมมีพื้นที่จำกัดไม่สามารถขยายได้ ส่วนทางฝั่งกรุงรัตนโกสินทร์นั้นมีความเหมาะสมกว่าตรงที่มีแผ่นดินเป็นลักษณะหัวแหลมนะคะ สามารถรับถึงได้เป็นอย่างดี ทรงกระทำศึกสงครามกับพม่าหลายครั้ง ทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทย หรือฟื้นสังคายนาพระไตรปิฎก สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดอื่นๆ รวบรวมกฎหมายตราตวง และโปรดให้แต่งบทละครต่างๆ ขึ้นแทนของเก่าที่ถูกพม่าเผาทำลาย และพระองค์ทรงสวรรคตในปีพ.ศ. 2352 นะคะ บทบาทในการสร้างชาติไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่1ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ทำสงครามเก้าทัพกับพม่า เป็นตัวอย่างของผู้ปกครองที่ธำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม โปรดเกล้าให้ตรากฎหมาย3ดวงนะคะ อันนี้ก็คือรัชกาลที่1การปกครองกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยแบ่งเป็น2ระยะ ระยะที่1สมบูรณาญาสิทธิราช ก็คือช่วงที่1การปกครองสมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่5อันนี้เป็นช่วงก่อนการปฏิรูปนะคะ ช่วงที่2การปกครองสมัยรัชกาลที่5หลังการปฏิรูปถึงรัชกาลที่7นะคะ2ประชาธิปไตยนับช่วงระยะเวลาตั้งแต่มีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 จนถึงปัจจุบัน วัชรกรคะเลขที่7เปิดกล้องค่ะ พัชมณีเปิดกล้องพัชมณีเปิดกล้องให้ครูหน่อยค่ะ ณัฐชนะพงษ์เลขที่12เปิดกล้องค่ะวัชรากร เปิดกล้องให้ครูหน่อยค่ะ ณัฐชนะพงษ์เปิดกล้องให้ครูหน่อย ดูต่อนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของประชาธิปไตยนับช่วงระยะเวลาตั้งแต่มีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 จนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ พระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรรัตนโกสินทร์มี10พระองค์นะคะจากราชวงศ์จักรีนะคะรัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็รัชกาลที่8พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลรัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่10รัชกาลปัจจุบันก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนั่นเองนะคะ รัตนโกสินทร์เนี่ยจะเป็นราชอาณาจักรที่4ในยุคประวัติศาสตร์ของไทยเริ่มตั้งแต่การย้ายเมืองหลวงจากฝั่งธนบุรีมายังกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อพ.ศ. 2325 เพราะฉะนั้น ราชวงศ์จักรีหรือกรุงรัตนโกสินทร์จะเริ่มขึ้นในพ.ศ. 2325 นะคะในขณะมีพระชนมายุได้45พรรษาท่านได้ทรงขนานนามราชธานีว่ากรุงรัตนโกสินทร์ราชธานีก็คือเมืองหลวงนั่นเองนะคะ ถ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะอยู่ในสมัยของกรุงธนบุรี ก็คือตั้งแต่พ.ศ. 2310 ถึง 2325 พระเจ้าตากสินมหาราชมีพระนามเดิมว่าสิน เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรี เพราะฉะนั้นนะคะ อาณาจักรธนบุรีมีพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของราชอาณาจักรธนบุรี เดิมพระองค์เป็นนายทหารในรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งสุริยาศรีอมรินทร์ต่อมาเกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองพระองค์ได้เป็นผู้นำในการขับไล่ทหารพม่า นะคะ ที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้น และได้ปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ทรงปราบปรามผู้ก่อตั้งชุมนุมต่างๆ จนราบคาบ และรวบรวมประเทศชาติอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทรงกระทำสงครามจนได้รับชัยชนะ ขยายอาณาเขตประเทศออกไปอย่างกว้างขวาง และยังทรงฟื้นฟูอาณาจักรในด้านต่างๆ ให้กลับคืนสู่ สภาวะปกติหลังสงคราม ยังทรงได้รับสมัญญานามว่ามหาราช พระองค์ทรงสวรรคตในปีพ.ศ. 2325 และได้ ขึ้นเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ โดยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเอง บทบาทของพระเจ้าตากสินมหาราช 1. ทรงกอบกู้อิสรภาพของไทยหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง 2. ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี 3. ทรงรวบรวมพระ ราชอาณาเขตให้เป็นปึกแผ่น 4. ทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของราษฎร วัชรากรเปิดกล้องค่ะ ใครที่ไม่เปิดกล้องเดี๋ยวคุณครูจะเช็คขาดนะคะ พระมหากษัตริย์มีเพียงพระองค์เดียวก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะฉะนั้นในการปกครองกรุงธนบุรีจึงมีพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รูปแบบการปกครองเหมือนกับสมัยกรุงศรีอยุธยา ธนบุรีเป็นอาณาจักรที่มีระยะเวลาที่สั้นที่สุดของไทย มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียว หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายไปพร้อมกับการเสียกรุงครั้งที่สองแม่ทัพนะคะนายกองที่เก่งกล้าสามารถตีแหวกแนวข้าศึกออกมาได้ แล้วก่อตั้งชุมนุมขึ้นมาใหม่ เมื่อสามารถรบชนะสุกี้ก็คือนายทหาร นายกองของพม่าที่มายึดกรุงศรีอยุธยาไว้ ทรงยึดกรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่า และกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นไม่เหมาะที่จะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมให้เป็นสภาพเดิมเพื่อเป็นเมืองหลวงอีกต่อไป จึงตัดสินใจสถาปนาราชธานีใหม่ก็คือกรุงธนบุรีนะคะ บทบาทในการสร้างชาติไทยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระนารายณ์นะคะ ทรงต้อนรับชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายกับอยุธยาเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะ พระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ในยุคของอยุธยาทำให้อยุธยารอดพ้นจากการคุกคามของชาติตะวันตก ทรงสนับสนุนวรรณกรรมทำให้เกิดวรรณกรรมสำคัญสำคัญในสมัยของพระองค์เป็นจำนวนมาก หรือเป็นยุคทองแห่งกวีนั่นเองนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งแต่ปีพ.ศ. 1333 ถึง 2148 มีพระนามเดิมว่าพระนเรศหรือพระองค์ดำ ราชการสงครามในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่และสำคัญยิ่งของชาติไทย พระองค์ได้กอบกู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีครั้งที่หนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ ทรงทำศึกสงครามและเอาชนะข้าศึกหลายครั้ง ครั้งที่สำคัญที่สุดคือพ.ศ. 2135 พระมหาอุปราชาของพม่าได้ยกทัพตีไทย พระองค์ทรงชนช้างกระทำยุทธหัตถีและทรงฟันพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์บนคอช้าง ตั้งแต่ที่พม่าก็เกรงกลัวเลิกยกทัพมารุกรานไทยอีกเป็นเวลานาน และทรงได้สวรรคตในปี 2148 เพราะฉะนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ทรงสวรรคตในปี 2148 นั่นเองนะคะ บทบาทในการสร้างชาติไทยนะคะ ทรงประกาศอิสรภาพของกรุงศรีอยุธยาขังเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ทรงทำยุทธสงครามยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชา ทรงทำสงครามป้องกันพระราชอาณาจักรตลอดพระชนชีพ ทำให้ราชอาณาจักรปลอดภัยและมั่นคง และเป็นที่ครั่นคร้ามของข้าศึก ทำให้กรุงศรีอยุธยารอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึกเป็นเวลานาน สมเด็จพระบรมโลกนาถ 1991 ถึง 2003 ถึง 2031 เป็นกษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 8 แห่งอาณาจักรอยุธยา สมัยราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงเจริญพระชันษาที่เมืองพิษณุโลก พระองค์ทรงครองราชย์ 40 ปี เป็นเวลาที่นานที่สุดในบรรดาพระนครศรีอยุธยา หลังจากขึ้นครองราชย์แล้วได้เสด็จมาประทับที่อยุธยาในช่วงแรกของการครองราชย์ อีกครั้งหนึ่งเสด็จมาประทับที่พิษณุโลกเพื่อควบคุมดูแลหัวเมืองด้านเหนือและคานอำนาจของอาณาจักรทางเหนือ คืออาณาจักรล้านนา ซึ่งมีความเข้มแข็งและต้องการแย่งอำนาจมาทางใต้ พระองค์ได้สวรรคตในปี 2301 นะคะ บทบาทก็คือทรงปฏิรูปการปกครองอาณาจักรอยุธยาครั้งใหญ่ แบ่งหัวเมืองออกเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก ทรงตรากฎหมายกฎมนเทียนบานขึ้นในราชสำนัก ทรงตราพระราชกำหนดศักดินาเป็นการจัดระเบียบทางสังคม การปกครองของกรุงศรีอยุธยาจะมีสองแบบ แบบธรรมราชา แบบเทวราชา ธรรมราชา คือกษัตริย์ปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา กษัตริย์เป็นสมมุติเทพรับอิทธิพลมาจากของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็คือพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยนะคะ กรุงสุโขทัยมีระยะเวลาตั้งแต่ปีพ.ศ. 1822 ถึง 1841 นะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือพญาร่วงหรือพระบาทกมรเตงอันศรีรามราช เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 3 ในราชวงศ์พระร่วง แห่งอาณาจักรสุโขทัย ทรงเสวยราชสมบัติประมาณปีพ.ศ.
1826 เป็นกษัตริย์องค์แรกของไทยที่ได้รับการยกย่องเป็นมหาราชด้วยแรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันทรงคุณค่าแก่ประโยชน์และก็แผ่นดินนะคะ พระองค์เนี่ยทรงมีความรู้นะคะทางศิลปวัฒนธรรม และวิชาการต่างๆ สืบทอดกันมานาน100 ปี และได้พระสวรรคตในปี 1841 นั่นเองนะคะ พระมหากษัตริย์แห่งอยุธยามีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด 33 พระองค์ 5 ราชวงศ์นะคะใน33 พระองค์เนี่ยมี 5 ราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททอง ราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ บทบาทในการสร้างชาติไทยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สงครามยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ทรงขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ทรงประดิษฐ์อักษรไทยที่ชื่อว่าลายสือไทย ทรงรับเอาพระพุทธศาสนาจากลังกา เข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติไทย วางรูปแผนการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ เพราะฉะนั้นในเมืองอยุธยา เป็นเมืองหลวงสยามกว่า 417 ปี พระเจ้าอู่ทองเป็นกษัตริย์ ได้ขนานนามราชธานีว่ากรุงเทพวารวดีศรีดีศรีอยุธยา พ.ศ. 2112 ไทยเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พระเจ้าบุเรงนอง สามารถกอบกู้เอกราชหลังจากเสียกรุงครั้งที่ 1 ในปี พ.ศ. 2127 และอาณาจักรอยุธยากลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง มีการค้าขายกับต่างประเทศเป็นอย่างมากในปี พ.ศ. 2309 พม่าเข้าล้อมกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านบางระจันได้เข้าต่อสู้สกัดกำลังพม่าเป็นเวลา <coughs> ยาวนาน1 ปี แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานได้ ในปี พ.ศ. 2310 พม่าเข้ากรุงศรีอยุธยาได้เผาพระราชวังและกวาดต้อนราษฎรและครอบครัวขุนนางไปพม่า พระเจ้าแผ่นดินจัตวรรษสวรรคต พระเจ้าแผ่นดินก็สวรรคตพร้อมเสียกรุงให้แก่พม่าเป็นครั้งที่สองนะคะพ่อขุนศรีอินทราทิต มีพระนามเต็มว่ากมรเตงอันศรีวรินทราทิต มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว ประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง เมื่อครั้งยังเป็นพ่อขุนบางกลางหาว ได้ร่วมมือกับสหายคือพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช โอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะ อันนี้คืออยุธยา ได้รวมกำลังพลกำลังกระทำรัฐประหารขอมสบาดโขนลำโพง โดยพ่อขุนบางกลางหาวตีเมืองศรีสัชนาลัย และเมืองบางโขลงได้ และยกทั้งสองเมืองให้พ่อขุนผาเมือง ส่วนพ่อขุนผาเมืองตีเมืองสุโขทัยได้ก็ได้มอบเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาวพร้อมพระขันชัยศรีพระนามว่าศรีอินทราทิต จึงเข้ามาครองสุโขทัยมีอัครมเหสีนามว่านางเสือง พระราชบุตรนามว่าพ่อขุนบานเมือง และพ่อขุนรามคำแหง กรุงสุโขทัยจึงได้พัฒนามาเรื่อยพระองค์ได้สวรรคตเมื่อปีพ.ศ. 1811 นะคะ บทบาทในการสร้างชาติไทยของพ่อขุนศรีอินทราทิตร่วมกับพ่อขุนผาเมืองกำจัดอิทธิพลขอมออกไปจากสุโขทัยทำให้คนไทยรวมตัวกันได้อย่างมั่นคง สถาปนาราชวงศ์พระร่วงและกรุงสุโขทัย การปกครองกรุงสุโขทัยมีสองแบบ แบบปิตุลาธิปไตยก็คือแบบพ่อปกครองลูก แบบธรรมราชาคือพระมหากษัตริย์เป็นแบบอย่างธรรมราชา เรียกพระมหากษัตริย์ว่าพระมหา ธรรมราชา ถ้าเป็นแบบปิตุลาธิปไตย คือพระมหากษัตริย์ทรงกับประชาชนมีความใกล้ชิดกันแบบเครือญาติเรียกว่าพระมหากษัตริย์ว่าพ่อขุน พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรสุโขทัยมีพระมหากษัตริย์ลำดับต่อมารวม9พระองค์จากราชวงศ์พระร่วงตลอดระยะเวลา200ปี คนที่1พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นปีที่ขึ้นครองราชย์1792 ปีที่สวรรคตก็คือไม่ปรากฏ 2 พ่อขุนบานเมือง 3 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช 4 พระยาเรือไทย 5 พระยาง่วนำถม 6 พระมหาธรรมราชาที่1 พระเจ้าฤทธิ์ไทย พระมหาธรรมราชาที่2 พระมหาธรรมราชาที่3 พระเจ้าไสรือไทย พระมหาธรรมราชาที่4 พระบรมปาลนั่นเองนะคะ การก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย เมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย มีเจ้าเมืองปกครองชื่อว่าพ่อขุนศรีนาวนำถม หลังจากเมือง นั้นขอมสบาดโขนลำโพงเข้ามามีบทบาททางการเมืองทั้งสองฝ่ายนะคะ และได้เป็นผลสำเร็จการสถาปนาจักรสุโขทัยจึงตั้งแต่พ.ศ. 1792 และเจริญรุ่งเรืองตามลำดับในปีพ.ศ. 1981 อาณาจักรสุโขทัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยานับเป็นการสิ้นสลาย ของอาณาจักรสุโขทัยตั้งแต่นั้นมานะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูอันนี้นะคะ ลองดูลองตอบคำถามว่าตอบได้ไหมนะคะ ลองดูนะคะว่าเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการออกข้อสอบที่คุณครูลองออกข้อสอบแล้วดูให้แต่ไม่มีการสอบนะคะถึงครูจะขอ ลืมไปคุณครูขอทดสอบเด็กๆหน่อยแล้วกันนะคะว่าได้ไหมเดี๋ยวคุณครูขอดูเด็กๆเปิดกล้องก่อน กัญญพัฒน์ ชนะนนท์เหรอลูกคุดแก้ว ชนะนนท์เหรอลูกขุดแก้ว ไหนดูสิโบนี้โบอิงมานะคะ เดี๋ยวดูอันนี้นะคะเดี๋ยวลองตอบคำถามดู
เราไปเข้านะ
นะคะว่า เดี๋ยวลองตอบคำถามดูนะคะว่าลองทำได้ไหม
สวัสดีครับพบกับพี่วีแล้วก็ช่องดีเกมคิสนะครับผมวันนี้
หนูไม่ค่อยได้ยินนะคะ ภาษา คุณครูคะเสียงมันเบาค่ะ
ได้ยินไหมคะ
เสียงเบา
ไม่ได้ยินเลยค่ะค่ะ
น้องๆพร้อมแล้วคัมภีร์ใบลาน
อันนี้เบาไหม
ขอไข่ศิลาจารึก
ได้เลยค่ะ
เบาไหมคะลูกเบาไหม
กำลังดี
ได้ยินเสียงไหมคะบอกครูหน่อย
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะเริ่ม
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งถามว่าการใช้เหล็กแหลมเขียนตัวหนังสือลงบนแผ่นหินบนแผ่นหินเราเรียกว่าอะไร
ผมการใช้เหล็กแหลมเขียนตัวหนังสือ
เด็กๆเดี๋ยวตอบครูก่อนว่าเด็กๆได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินค่ะเสียง
ค่ะแต่เบา
เสียงมันยังเบาอยู่ได้ยิน
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ
ได้ยินค่ะ
จ้า
ลงบนแผ่นหินเราเรียกว่าอะไรกอไก่คัมภีร์ใบลานขอ
ลองดูนะคะข้อนี้
ใบลาน
ไข่ศิลาจารึกคอควายพงศาวดารให้เวลาคิด 1 นาทีนะครับพร้อมแล้วจับเวลา
การใช้เหล็กแหลมเขียนตัวหนังสือลงบนแผ่นหินเรียกว่าอะไร เหล็กแหลมเขียนบนแผ่นหินนะลูก
กอไก่
หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อขอไข่
ขอไข่ครับ
ขอไข่
ศิลาจารึก
ศิลาจา
ข้อที่2นะครับผมข้อใดไม่ใช่อาณาจักรโบราณในประเทศไทยกอไก่ทวารวดีขอไข่ละโว คอควายพุกาม
ข้อใดไม่ใช่อาณาจักรโบราณในประเทศไทย
ผู้กะ ขอคว
ตาม
หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อคอ
าย
ค่ะ
ควายอาณาจักรพุกาม
ก็ควาย
ข้อที่3 นะครับผมแหล่งโบราณคดีพบในภาคใดของไทยกอไก่ภาคเหนือขอไข่ภาคอีสาน
แรง
ลองตอบมาสักข้อลูกตอบมาสักข้อหนึ่ง
ขอไข่ ค่ะ
ขอไข่
ขอ
อีสาน
ที่จังหวัดอุดรธานี
ไข่ค่ะ
ข้อที่4นะครับผมภาพนี้เป็นหลักฐานที่พบในจังหวัดใดกอไก่อุดรธานี
หนูเดามา
ขอไข่อุบลราชธานี
ผิดตอบมาคุณความรู้พื้นฐาน
หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเราเรียกว่าผาแต้มนั่นเองนะครับ
สอง
ข้อที่5เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินเป็นศิลปะพบได้ในสมัยใดกอไก่สุโขทัยขอไข่อยุธยา
เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเป็นศิลปะพบได้ในภาคสมัยใดหนูลองเดามาสิลูก
หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่นะฮะเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินพบได้ในสมัย
ข้อหนึ่ง
สุโขทัย
สุโขทัย ข้อที่6นะครับข้อใดคือตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่อยู่ในภาคเหนือของไทยกอไก่พระปฐมเจดีย์ขอไข่ปราสาทหินพนมรุ้งคอควายพระธาตุห
ประวัติศาสตร์
โอ้ข้อนี้ง่ายมากเลยข้อนี้ง่ายมากเลย
ริภุญชัย
คอควาย ควาย คอควายค่ะ
ขอควายค่ะ ขอควายค่ะ
ควาย
หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อคอควายนะครับผมพระธาตุหริภุญชัย ข้อที่7นะครับภาพใดคือพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
กอไก่ครับ กอไก่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
ก็คอควายคือใครค
หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่
อควายคือใคร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาเอ้ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถือดาบอะคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแน่นอน
ข้อที่8นะครับผมกษัตริย์พระองค์ใดไม่เคยปกครองสุโขทัยกอไก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขอไข่พ่อขุนศรีอินทราทิตขอควายพ่อขุนรามคำแหง
กอไก่ครับ กอไก่ครับ
ไหนลูก
กอไก่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่
กอไก่
ข้อที่9นะครับผมภาพที่เราเห็นนี้เรียกว่าอะไรกอไก่เงินขวัญถุงขอไข่เงินพดด้วง
ขอไข่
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 ไข่ ค่ะ
ขอไข่ครับ
หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่เงินพดด้วง
ใช่เงินพดด้วง
ข้อที่ 10 นะครับ สยามกัมมาจลคืออะไรกอไก่ธนาคารแห่งแรกในประเทศไทยขอไข่โรงพยาบาลแห่งแรกใน
เดามาลูกเดามา
กอไก่ครับ
ประเทศไทย
กอไก่ค่ะ
ไก่ กอไก่ค่ะ
นะครับคำตอบคือข้อกอไก่สยามกัมมาจลคือธนาคารแห่งแรกในประเทศไทย
ง่ายมากเลยอ่ะ
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ
สวัสดี
เนี่ยนะคะเนื้อหาก็คุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะแต่เดี๋ยว เด็กๆปิดไมค์ให้ครูหน่อยค่ะมันสะท้อน
ครูค่ะเสียงมันกล้องอะค่ะ
อ่ะนะคะเดี๋ยว สัปดาห์หน้าจะเป็นในเรื่องของเดี๋ยวคุณครูดูก่อน น่าจะเป็นในเรื่องของ พระราชกรณียกิจของรัชกาลที่9นะคะน่าจะเป็นในเรื่องของพระราชกรณียกิจเดี๋ยวครูดูก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงลูก เป็นในเรื่องของพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่9นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะสรุปให้นักเรียนฟังในเรื่องของ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ซึ่ง4สมัยนี้เป็น4สมัยที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องรู้นะคะก็คือ ความสำคัญพระราชกรณียกิจและประวัติของบุคคลสำคัญต่างๆของไทยนะคะซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัดต้องรู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณครูฝ้ายนะคะขอปล่อยนักเรียนก่อน10นาทีนะคะโอเคไหมคะลูก ใครมีคำถามอะไรจะถามครูไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะเดี๋ยวครู stop share ก่อน นะคะใครมีคำถามจะถามครูไหมคะ ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะนักเรียนเคลียร์งานนะคะไม่ว่าจะเป็นใบงาน
ไม่มีค่ะ
ครู นะคะใบงานของคุณครูที่อยู่ ในเล่มนะคะทำให้เสร็จทำงานให้เสร็จแล้วใครที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะที่เขียน พระมหากษัตริย์ที่สำคัญลงใส่สมุดแล้วถ่ายรูปสแกน QR code 1งานกับประเพณีที่สำคัญถ่ายรูปสแกน QR code ใครยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวจัดการส่งให้เรียบร้อยนะคะส่งหมดทุกคนนะคะส่งหมดยัง
ส่งแล้วค่ะ
โอเค
ส่งแล้วค่ะหนูเพิ่งส่ง
ส่งแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณครูปล่อยก่อนนะคะ10นาทีนะคะโอเคนะคะมีอะไรจะถามคุณครูไหมคะ มีไหมเด็กๆมีคำถามไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะ
ครับ
โอเคนะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวคุณครูขอออกก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าในเรื่องของพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่9นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูต้องไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับคุณคร
ขอบคุณครับคุณครู
ู
จ้ะโอเค
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
โอเค